วย ทีมสวย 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 ทีมสวย
When will it end?
เออ นั่นแหละ ทีมสวย กูก็สวยเนี่ย ตึงไม่ตายอีกประตูเอาไง เอาไง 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 เรียกรอบสร้างความเสียหายรอบตัว โอเคสร้างความเสียหายรอบตัวก็ หนีไปไหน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 จ้าหนีไปไหนจ้าหนีไปไหนจ้าคุณรูปหล่อ
I can cut
โย่สวัสดีครับผมพิกซิเกอร์เองพี่ก็จะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าเดสตาครับผมเป็นตัวละครเดสตาสาย fighter หรือเป็น support ก็ได้ ซึ่งเราสามารถเอามาเล่นได้ทั้งสองแบบ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำ skill ก่อนนะครับ อันแรกจะเป็น passive ของมันจะเป็น skill ติดตัว จะเป็นเธอจะขโมยพลังโจมตีจากเป้าหมายทุกครั้งที่เดสตาโจมตีปกติ หรือ skill โดนฮีโร่ศัตรูหากมีเซเซเรีย อันนี้ก็จะฆ่าทันทีเลย ไหนดูซิสามารถพูดไปยังที่ดีได้หรือเลือดอ๋อก็คือถ้ามันสามารถควบคู่กับ เซเนเทรียได้มันก็จะสามารถฟื้นฟูได้ ซึ่งผมจะตัดทิ้งเลย เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่ได้ใช้อะไรกับเซเนเทรียแล้วก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะใช้ยาก ในระดับหนึ่งเนาะโอเคเราจะไม่พูดถึง skill ติดตัวนะ เราจะมาพูดถึง skill หลักเลยดีกว่า skill ที่หนึ่งก็จะเป็นการชาร์จเลือดไฟฟ้ากดค้างไว้ได้นะ ระหว่างนั้นเธอจะป้องกัน สถานะลดความเร็ว และพร้อมกับวิ่งเร็วขึ้นอีก 15%หากพุ่งโดน monster หรือป่าหรือ creep จะสร้างความเสียหาย 200%เอ้ย200 ธรรมดาทุกทีสิ เมื่อพุ่งเสร็จเธอจะยังวิ่งเร็วขึ้นอีก 3 วินาที และการโจมตีปกติครั้งต่อไปจะพุ่งโจมตี3สร้างความเสียหาย 150 เป็นวงกว้างพร้อมลดความเร็วขึ้นที่ 50%เป็นเวลา 1 วิ หลังจากพุ่งความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับขณะชาร์จจะสะท้อนไปยังหาศัตรูศัตรูที่อยู่ไกลที่สุดของระยะในเลื่อยพุ่งจะใส่สร้างความเสียหาย 15%ที่เดลต้าได้รับและความเสียหายกายภาพ 150 หน่วย จากนั้นใบเลื่อยจะพุ่งกลับสร้างความเสียหายในระหว่างเท่าเดิม หรือก็คือเป็น เมื่อ skill เราปล่อย นะ ถ้าปล่อย skill เนี่ยมันจะเป็นการ ใบเลื่อยของเดลต้าเนี่ยมันจะพุ่งไปหาศัตรูก็คือมันจะหล่นลงมาจากฟ้า ลงมาโดนศัตรูเพื่อให้มันอีกฝั่ง slow พร้อมกับก็คือมันจะเลื่อยตามลำมาหาเราอะไรประมาณนี้ skill ที่ 2 ก็จะเป็นการสร้างความเสียหายรอบตัว โดยแต่ละฮีโร่ที่โดนศัตรูจะฟื้นฟูอีก 5%ของ HP ที่เสียไป การโจมตีปกติของเดต้าจะสร้างความเสียหาย 250 ของเป็นวงกว้างประมาณนั้น ซึ่งค่อนข้างที่จะเพิ่มเลือดได้นิดหน่อย ใช่ เพิ่มเลือดได้นิดหน่อย skill ulti นี่จะเป็น skill ก็คือเป็นตัวละครที่เอยเป็น skill ที่สำคัญมากสำหรับเดต้า ความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับภายใน 3 วินาที จะถูกเปลี่ยนเป็นการฟื้นฟู HP แต่การฟื้นฟูแต่ละครั้งจะไม่สามารถเกิน 20%ของ Max HP ของเดต้าได้ ซึ่งเป็นตัวละครที่ต้องเข้าจังหวะเลย เป็นตัวละครแบบ เมื่อเราเข้าปุ๊บ เราก็คือต้องเปิดเลย หรือไม่ก็รอจังหวะอีกฝั่งรีด damage ก็ได้ มันถึงจะสามารถที่จะใช้ skill ulti ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเดต้าโดนตัดเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ skill ulti ได้นะ เพราะมันจะเป็นการโดนขัดอะไรประมาณนั้น โอเค งั้นเราจะมาเริ่มกันไปเลย ไป let's go เป็นของที่ผมจะใช้ในตอนนี้
เป็นฝ่ายเลือก
ซึ่งจะเป็นของที่แบบกึ่ง damage ถามว่าทำไมถึงออกเป็นแนวกึ่ง damage คือเดต้าเนี่ยเป็นตัวละครขาตาย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เป็นขาตายเลยดีกว่า ด้วยความที่ว่า skill ulti เนี่ยมันเป็นตัวละครที่แบบถ้าโดนรีด damage มันก็จะ ยิ่งเพิ่มเลือด ถ้าเกิดเราใช้ ulti แล้วนะ มันจะมีสัญลักษณ์บนหัวของเดต้ามันจะขึ้นสัญลักษณ์สีแดงๆคล้ายๆเหมือนโล่แดงอะไรประมาณนี้
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
พอถ้าเกิดว่าเราใช้ ulti ปุ๊บ มันจะขึ้นโล่แดงในสัญลักษณ์บนหัวของเดต้าแล้วเมื่ออีกฝั่งโจมตีมา มันจะกลายเป็นการเพิ่มเลือดทันทีเลย ใช่ ซึ่งมันก็ไม่สามารถที่จะลดได้
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
แต่ว่ามันจะใช้ภายใน 3 วินาที ซึ่งมันจะเป็นตัวละครที่ขาตายมากๆ และถ้าเกิดว่าเราใช้หมดไปปุ๊บอะมันจะเป็นการ cooldown ที่ประมาณ 50 วิ ซึ่งถามว่าทำไมถึงไม่ cooldown เร็วกว่านี้ ถ้าเกิด cooldown เร็วกว่านี้อ่ะ มันจะเป็นตัวละครที่โกงมาก เพราะ
เหลืออีก 10 วินาที
ว่าเป็นตัวละครแบบ ขาตายแบบ ยืนได้โคตรดีอะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าภายใน 3 วิเนี่ย ถือว่า เหลือเฟือไหม สำหรับผมนะ โคตรเหลือเฟือเลย ซึ่งมันค่อนข้างที่จะใช้เวลา ในการเข้าออกเข้าออก ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึงแล้วก็หาจังหวะอะไรประมาณนี้ ซึ่งทีมผมค่อนข้างที่จะโอ้เล่นทีมดีอยู่นะแถมติดอันดับพื้นที่ด้วย
You are on
โอเค ของออกเดอะของโรมเลย คุณจะใช้ skill 1หรือ skill 2ก็ได้แต่ผมแนะนำให้เป็น skill 1เพราะเนื่องจากว่ามันสามารถเป็น skill ที่สามารถเช็คพุ่มได้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แล้วก็สามารถพุ่งเร็วขึ้นด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราปล่อยปุ๊บ มันจะไอตัวที่ปล่อยออกมา มันจะ พุ่งไปหาศัตรูใช่
Who needs friends to have fun?
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมี skill รอบแบบความสามารถรอบตัวอย่างนี้เดี๋ยวเอาให้ดู ไอ้นะ ถ้าคุณเกิดเห็นรอบตัวอย่างเงี้ยมันจะเป็นการสร้างความเสียหาย ซึ่งค่อนข้างความเสียหายเยอะไหมก็เยอะนะในระดับหนึ่งโอ เคงั้นผมขอไปเช็คล่างก่อน
What's a home? I never had one.
เผื่อล่างโดนตบ แล้วชิบหายกว่าเดิม โอเค ไม่มีแล้ว ผมแนะนำว่าอย่าถ้าหากว่าเดต้าออกถึกได้ไหม ออกได้แต่อาจจะไม่ได้ถึกแบบแท้งเต็มตัว มันก็เลยค่อนข้างที่ จะเล่นยากในระดับหนึ่งอะเนาะ
From now on, your life is my life.
ได้ว่ะ
Demon blood!
โอเคป่ะอยู่ประมาณนี้เลย skill 1ค่อนข้างเล่นง่าย
Has been defeated.
แล้วก็แค่เอา skill 1ต่อแล้วก็ skill 2ก็คือสร้างความเสียเพิ่ม SP รอบข้างอะไรประมาณนี้ โอเค
ศัตรูเลนมังกรศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
ตูหายแล้ว หนีเร็ว
Traveled for so long.
ตอดแม่ง
When will it end?
ตอดไม่โดน แถมเราสร้างความเสียหายไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะอัพ skill ไหนเป็นหลัก ผมแนะนำให้อัพ skill 2เป็นหลัก เพราะว่ามันสามารถสร้างความเสียหายแล้วก็สามารถฟื้นฟูได้ ซึ่งอาจจะไม่ได้ความเสียหายแบบเยอะมาก แต่ก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้ดีมาก
Just say the word and I'll be there.
เยอะเยอะมาเนี่ย เยอะมากอยู่เนี่ย เดี๋ยวเจอกับหมิง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่รู้นะชื่อหมิงหรือเปล่า โอ้เยอะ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 เรียบร้อยเห็นไหมมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างบาง แถมมันออกแท้งก็ไม่ค่อยจะได้ด้วย ผมก็เลยแนะนำว่าให้อัพ skill 2เป็นหลัก ที่จริงให้อัพ skill 3เป็นหลักแหละ แต่ว่า มันอ๋อแล้วก็มันเป็นตัว late game นะ มันไม่ใช่ต้นเกมนะ บอกไว้ก่อน
Demonic power!
มันค่อนข้างเอาง่ายมันในแนวกลางเกมกลางเกมท้ายเกมอะถ้าในความคิดผมอะเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันต้องพึ่ง skill ulti ในระดับหนึ่ง แถมตอนต้นเกมอะมันค่อนข้างที่จะนี่ด้วย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาดิ เอาเลยเอาเลยนั่นแหละประมาณนี้เห็นไหม ฮะ skill อย่างวะ เอาเดี๋ยวช่างเถอะ
Boil demon blood!
สี่
Where I go, carnage follows!
โอเคสร้างความเสียหายเลยสร้างความเสียหายนั่นแหละ
Boil demon blood!
เออเนี่ยแหละ มาดิ สวย ประมาณนี้
สุดยอด
มันเป็นตัวละครที่ต้องพึ่งเพื่อนสุดๆเลยแต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนของอ่ะเปลี่ยนของแบบเปลี่ยนของเป็น skill โจมตีแบบตีเร็วอะไรประมาณเนี้ย อาจจะสามารถที่จะ สร้าง damage ได้ค่อนข้างเยอะอยู่แบบถ้าเกิดไปเจอแบบ2-1อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยผมเคยลองนะถือว่าค่อนข้างเล่นดีในระดับหนึ่งนะ
Who needs friends?
อือหืออือหือ เรียบร้อยเห็นไหมประมาณนี้เลย ซึ่งกูแตกใช่แล้วครับกูแตก พอดี skill มันยัง cooldown ไม่เสร็จเดี๋ยวดูเห็นป่ะเห็นว่าต้นเกมค่อนข้างเล่นยาก และ cooldown ค่อนข้างเยอะด้วย ที่จริงเราสามารถเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้า cooldown ได้นะให้มันสามารถ cooldown ได้เร็วขึ้นแต่ผมจากการซีซีเนื่องจากว่าซีซีทีมนู้นค่อนข้างที่จะเยอะเลยทันที
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ขนาดนาตาย่าเจอนาตาย่ากับไอเพนเข้าไปมันก็ซีซีอยู่นะ ถ้าถามว่าทำไมเพนมันซีซีได้มันมี skill 2ของมันอะ ไม่รู้ skill ไหนเราไม่เคยเล่นเพน โอเค ไปเช็คปุ่ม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 ฮิวหัวฮิวหัว ลดเกาะล้อลดเกาะล้อ ลดเกาะล้อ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 เออนั่นแหละเออนั่นแหละฟื้นเลือดเข้าไป
Where I go, carnage
ถามว่าเป็นตัวละครที่โกงไหมไม่ถือกับโกงมากแต่มันเป็นตัวละครที่ต้องสร้างจังหวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ให้กับทีม ซึ่งสร้างจังหวะให้กับทีมนี่มันค่อนข้างที่จะ ยากในระดับหนึ่งเพราะเนื่องจากว่าเราจะโดน stun ก่อนไหมอันนี้เราก็ไม่รู้นะ
From now on,
หรือ ลดเกาะไป ก็กลับถอยประมาณนี้ โอเคงั้นก็เพื่อนมาไหมเพื่อนไม่อยู่โอเค ฮิวแป๊บ ฮิวเพื่อนไอฮิวเพื่อนบ้าอะไรฮิวให้กับตัวเองกันดิมันเป็นตัวละครที่ โซโล่ใช่ มันเยอะเหมือนกันเนี่ย เฮ้ย ไม่มีแฮะ
รวมตัว
Vile demon blood!
ไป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 กำลังไปกำลังไป สวยทีมสวย ทีมสวยทีมสวยทีมสวย
When will it end? The demon is inside
เออนั่นแหละทีมสวยกูก็สวยเนี่ย พึ่งไม่ตายอีกประตูเอาไงเอาไง ไงเอาไงเอาไง เรียบรอบสร้างความเสียหายรอบตัวโอเคสร้างความเสียหายรอบตัวก็ หนีไปไหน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 จ้าหนีไปไหนจ้าหนีไปไหนจ้าคุณรูปหล่อ เดี๋ยวเจอไม่เดี๋ยวเจอเจ้เข้าไป ไอ้หิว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 รีบโอเคเรียบร้อยไปแล้วบ๊ายบาย
ถอย
เอาสิมาเลยเออเดี๋ยวแหละไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย มันสามารถเอากันในป้อมได้นะแต่เอากันในป้อมนี่อาจจะเป็นคำพูดแปลกๆหน่อยแต่ก็สามารถเอาในป้อมได้จริงๆถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมลองดูให้ดูก็ได้เดี๋ยวเรารอคลิปเข้าก่อนเดี๋ยวไม่ก็รอ ทำ damage อีกฝั่งได้ก่อนในระดับหนึ่งอะเนาะเดี๋ยวผมค่อยไปเข้าไอ้นี่แทน
ระวัง Dark Slayer ให้ ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอเคพิกสวิกเกอร์ ตีมันก่อนเข้าไป นี่แหละ แต่ผมอยากให้มันปรับ2อย่างก็คือปรับให้ cooldown ของตัว skill heal ของเดลต้าเนี่ยให้มัน cooldown แบบลดอีกสัก5วิอะไรประมาณนี้ยังดีหรือไม่ก็ปรับ skill 2สามารถลดเกราะได้อะไรประมาณนั้นมันจะดีมากเลยแต่นั้นไม่ทำอะไรไม่ได้ เอาดิ นั่นแหละเอาไปเฮ้ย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 
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพนอยู่ไหนเพนอยู่ไหน
Who needs friends?
โอ้เพนอยู่นู่นเลยเหรอ
Vile demon blood!
เอาซี่ เรียบร้อยไปแล้ว <laughs> skill นาตายาค่อนข้างใช้ยากนะไอ้ skill ulti มันอะ มันเป็นตัวละครแบบที่ไม่ได้กว้างแบบคือมันต้องแบบเน้นโดนเดียวๆหรือไม่ก็ต้องพุ่งในแนวตรงอะแต่ด้วยความที่ว่าเราเป็นตัวตีรอบข้าง <laughs> เจอเราเข้าไป โอ้ซึ่งค่อนข้างโอ้ทีม ไหวไหมเนี่ย เอเลนดอร์เอ้ยไหวป่ะ
I'll be
ไหวแฮะ โอเค เจอ skill ของเทลีเข้าไป เอ้ยโจมตีธรรมดาของเทลีทำให้
Has destroyed
ค่อนข้าง slow นิดนึง เรากำลังบวกเรากำลังบวกเรากำลังบวก อืมอืมอืม
ถอย
อืม อืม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 ไปแล้วบ๊ายบาย
Dark Slayer
slow เข้าไป
Where I go, carnage
โอ้โห
follows.
slow เข้าไป อืออืออุ้ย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  skill ulti ไม่มี skill ulti ไม่มี skill ulti ไม่มีทำอะไรไม่ได้ skill อะไรไม่ได้ทำอะไรช่วยทีมไม่ได้ ดึงได้ดึงดึง ล่อได้ล่อได้เออนั่นแหละเพื่อนบวกเลยเพื่อนบวกเลยกูไม่มี ulti กูทำอะไรไม่ได้กูบ๊ายบาย
An ally has been defeated.
โอเค เจอกัน <laughs> โอ้เอ็นดอร์เก็บกวาดเอ็นดอร์เก็บกวาดแล้วครับเอ็นดอร์จะได้ไหมโอเคได้ไปตั้งสองคน โดน เออนั่นแหละช่างมันเถอะ <laughs> ผมไม่สามารถพูดได้ โอ้ยเพนเพนโอ้เพนเก็บหลังโอ้เพนเก็บหลังก็เราก็มาเก็บต่อเราก็จะมาเก็บต่อเราก็จะมาเก็บต่อเก็บต่อเก็บต่อได้ kill ไม่ได้ kill โอเคเอ็นดอร์ได้ kill ครับเอ็นดอร์จะลัดไหมไม่ลัดโอเคเอ็นดอร์หนีต่อ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไม่ไปเคลียร์คลิปต่อพูดผิด <laughs> นัตยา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 โอ้โหเรียบร้อยไปแล้วบ๊ายบายเอ็นดอร์ได้อีกแล้ววะโอ้ให้ตายเถอะ แย่ว่ะแย่ว่ะโอ้โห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 ยิงยิงยิงฟรียิงฟรีเลยยิงฟรีเลยเออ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  อย่างน้อยผมก็ slow มันได้ แต่ว่ารู้สึกว่าทีมโอ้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 ไม่ไหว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 โอ้ยทีมจะตายทีมจะตายโดนเทลิไล่ฆ่าโดนเทลิไล่ฆ่า โอ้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 เอ็นดอร์ว่าไงเอ็นดอร์ว่าไงโอ้เอ็นดอร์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 จะหนีพ้นไหมเออเอ็นดอร์หนีไม่พ้นครับโดนเทลิฆ่าตาย shutdown เลยครับผม ส่วนนี่คิซี่อิซี่นี่คืออะไรเนี่ยครับเนี่ยโอ้โหมาหลอดนี่คือจะเอาทีมเอาเพนให้ได้เลยเนี่ยเอาจริงๆเพราะเดินเดินอ้อมสักไกลเลย เอาไงครับคิซี่คิซี่จะเจอกับเพนไม่เจอโอเคเพราะมันยังไม่เห็นจริงๆมันเห็นแล้วล่ะมันเจอ creep ป้อมใหญ่แล้วเนี่ย โอเค ตอนนี้เราเกิดแล้วไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวนะแล้วจำได้ว่าผมรีวิวเดต้าแล้วทำไมจู่ๆกูก็กลายเป็น นักรีวิวแทนแล้วไงเดี๋ยวใช่รีวิวหรอเป็นกรรมการสิ เออ
An enemy has been defeated.
อ๋อไม่ใช่กรรมการเป็นนักพากย์เออโอ้ยแล้วก็จำตำแหน่งไม่ได้เนาะ เออแชนตีไม่ทันโทษที
You have been defeated.
เออเออเออโอ้โหโอ้โหโอ้ยได้ว่ะได้เทลี่เหรอใช่ได้เทลี่เหลือมาลอด
Ultimate.
เอ้ยไม่ใช่มาลอดสิมันชื่อมอทอสดิ
Kill.
ใช่ มันชื่อมอทอสโอ้ยเราจำมาลอดกับมอทอสจำสลับกันปะโถเว้ย เสียใจด้วย โอ้แล้วอ๋ออีกฝั่งได้ Dark นัวโอเคเอเลนดอร์เคลียร์ creep สิโอเคเคลียร์ creep โอเค creep แตกไปแล้ว แล้วไหนเคลียร์ creep กลางสิไม่ใช่ล่างกลางเออใช่ creep กลางแต่ creep ล่างก็ได้เพราะมันอยู่ข้างบนใช่แล้วครับ ส่วนโอเมนก็ไปอยู่ creep ล่างโอเคตอนนี้ก็เป็นมากันที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมอาจจะปากพันหน่อยก็ต้องขอโทษจริงๆก็อาจจะช่างมันเถอะเพราะว่ายังไงผมก็เป็นคนที่อาจจะไม่ได้พูดเร็วขนาดนั้น แล้วก็อาจจะไม่ได้พูดช้าขนาดนั้นด้วยโอเค ขอเคลียร์ creep ก่อนนะเดี๋ยวฉันตามไปนะเอเลนดอร์ ไม่ใช่นะเอเลนดอร์โอ้เอเลนดอร์เคลียร์ creep เร็วมากเลย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เออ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 
Have defeated an enemy.
เรียบร้อยเอาอะไรเนี่ยเอาอะไรเนี่ย
Enemy has
ตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดาคีตีธรรมดา เรียบร้อยไปแล้ว อุ้ยทำไมเราฆ่าไปเยอะเลยนี่หว่า อุ้ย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 เราเนี่ยอุ้ยเราต้องอุ้ยแล้วเนี่ย ฮิวหน่อย ฮิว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 แล้ว ฮิวนิดหน่อย skill ulti พร้อมใช้งาน
Team has destroyed
ไปเลยเดต้าของฉัน มั้งนะ
Where I go, carnage follows.
เออเรียบร้อยเป็นไงชนะแล้วเรียบร้อย จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นำเสนอเราไม่น่าใช่นำเสนอนะเราน่าจะทดลองในเกมจริงๆนะ <laughs> โอเคเราจะมาดูกันว่าเดสต้าทำโดน damage ไปเท่าไหร่เอ่ย ขอไปเช็คสักแป๊บหนึ่งนะขอเวลารอสักครู่11 ดาวแล้ว โอเคคุณได้รับเหรียญทอง fighter แปลว่าคุณไม่ได้ MVP ใช่แล้วนั่นไงนะครับคุณไม่ได้ MVP ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยให้ ขอดูจะมาดูรายละเอียดนะครับ3 2 1ไปดูเลยสร้างความเสียหาย 72,000 รองอันดับลงมาอันดับที่3ส่วนแล้วความเสียหายไปที่ 73,000โอ้โหส่วน teamfight ก็อาจจะอันดับ1เพราะว่าโดยจากว่าผมเป็นแท้งแท้งกับช่างมาเถอะ โอเคขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย